จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบร่วมมือกับอย.เข้าทลายโรงงานเถื่อนลักลอบผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรยี่ห้อดังยึดของกลางกว่า สอง ล้านชิ้น มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ล่าสุดนะครับทางด้านของนายธีรพงษ์ระบือธรรม ผู้ก่อตั้งและเจ้าของบริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายยาดมหงส์ไทยเปิดเผยว่าวันนี้ได้เดินทางไปยังสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่าสทน.เพื่อตรวจสอบและแก้ไขปัญหาจุลินทรีย์ในยาดมสมุนไพรสูตรสอง ล็อตที่ สามสามสอง หลังอย.พบปัญหาการปนเปื้อนจุลินทรีย์ ซึ่งได้มีการนำสินค้าทุกตัวไปฉายแสง และพบว่าค่าจุลินทรีย์เป็นศูนย์ ซึ่งถือว่าไม่ส่งผลเสียต่อผู้บริโภคแต่ปัญหามันยังไม่จบล่าสุดมีข่าวออกมาว่าสถานที่ที่เราใช้ติดสติกเกอร์และบรรจุไซโลย่านพุทธมณฑลสายสามถูกระบุว่าเป็นโรงงานเถื่อน ซึ่งเรื่องนี้เนื่องจากว่าเราผลิตไม่ทันเพราะมีออเดอร์เข้ามามากจึงหาพื้นที่และซื้อเครื่องติดสติกเกอร์เพิ่มเพื่อแก้ปัญหาผลิตไม่ทันในขณะเดียวกันเราได้ลงทุนก่อสร้างโรงงานที่พุทธมณฑลสายสี่ซึ่งได้ก่อสร้างตามแบบที่อย.อนุมัติแล้วแต่ก่อนที่จะได้รับการอนุญาตต้องยื่นเรื่องการขอใบอนุญาตจากสสจ.สมุทรสาครก่อนเมื่อเราไปติดต่อก็ระบุว่าถ้ามีเครื่องจักรเข้ามาอีกต้องรอให้พร้อมก่อนจึงทำให้ยังไม่ได้ใบอนุญาตจากอย.ตอนนี้เรื่องบานปลายจนเกิดความเสียหายเยอะน่าจะประเมินค่าไม่ได้แล้วจากที่เรากำลังจะแก้เรื่องนี้มาเจอเรื่องนี้เราก็พยายามแก้ปัญหาไม่ได้นิ่งเฉยต้องแก้ทีละเรื่องเราก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงองค์กรด้วยเช่นกันจากธุรกิจที่เราทำมา ยี่สิบ ปีถูกทำลายไปในสองวันนี้ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงที่เราเสียไปยังมีชื่อเสียงของประเทศไทยที่เสียไปด้วยคาดว่ายังมีลูกค้าที่ยังเชื่อมั่นเราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะหายไปตนก็ไม่อยากจะทำผิดแต่จะให้ทำยังไงทุกอย่างมันบีบบังคับเราไม่ได้บอกว่าเราดื้อดึงเราพยายามแก้ไขปัญหาอยู่และต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีข้อโต้แย้งจากนี้ขอดูท่าทีเขาจะสรุปกับตนว่าอย่างไรจะให้โอกาสหรือจะขยี้ให้จมดินเลยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของอย.และสังคมอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเราต่อสู้มาทุกด้านเมื่อเจอเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกท้อและก็อยากจะถามว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้เราไม่ใช่เอากฎระเบียบมาขยี้กันแบบนี้ถ้าผิดก็เตือนให้เราแก้ไขดีกว่าพิฆาตเราเลยอยากถามแค่ว่ามีทางออกให้ตนได้ทำสำเร็จไหมและขอย้ำว่าเราทำธุรกิจด้วยความสุจริตและตั้งใจ